สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ตอนนี้ก็แวะมานะคะพญาเต่างอยนะคะ ก็จะพาพี่ออยนะคะมา ไหว้พญาเต่างอยนะคะสักการะบูชานะคะค่ะ นี่ อันนี้สะพานนะคะ แต่ก่อนเป็นสะพานไม้นะคะ ก็ นี่ตอนนี้ก็เป็นสะพานที่สวยงามนะคะ ที่หนึ่งนะคะของน้ำพุงนะคะค่ะที่พญาเต่างอยแห่งนี้นะคะ พญานาคนะคะที่สร้างนะคะ ค่ะ สะพาน เต่างอยก็มาบ่อยนะคะสะพานก็มาบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูนะคะ นี่สะพาน เต่างอย สวย เดี๋ยวจะพา พี่อ๋อยนะคะมา หาโชคด้วยนะคะ มารับโชคด้วยนะคะ ค่ะ พญานาคที่เต่างอย อืม เต่างอยนะคะ เดี๋ยวจะไปขอพรนะคะ เหมือนลุงมนเลย <laughs> ส่องเลขหลังเต่า เดี๋ยวสปานก็ขอหยิบรางวัลนะ หนึ่งห้าสาม
จ้า
จ้าสาธุ
รางวัลนะคะ รับตัวใหม่ขึ้นเมตตา
สำหรับพี่น้องนะครับเดินทางมาถึงปู่พญาเต่างอยแล้วนะครับ
นี่ก็ซื้อเลขขันน้ำมนต์นะคะ บ้านของตัวเองนะคะ
อาต้อนรับทุกท่านทุกคนด้วยความเคารพและความยินดีนะครับ
หนึ่งห้าสามนะคะ ซื้อไว้นะคะ เผื่อได้โชคนะคะ ค่ะสาธุบุญนะคะ
มาถึงแล้วตาราง ศรัทธานะ
สมัยก่อนเต่างอยโด่งดังนะคะ
เป็นการทำบุญเปิดประตูโชคนะฮะ
คนก็จะมาเยอะนะคะตอนสมัยนั้นนะคะ
ก็จะได้ทำพิธีขอพรขอบารมี
โอ้โหให้เลขเด็ดนะคะเลขดังตามความเชื่อนะคะ
ปู่พญาเต่างอยได้มาเปิดโชคเปิดลาภเปิดความเจริญรุ่งเรือง
คนได้โชคนะคะ เยอะนะคะ ณ ตอนนั้น ณปีนั้นนะคะ
ให้กับพี่กับน้องให้กับลูกกับหลานนะครับก็เรียนเชิญนะครับทำได้ตามศรัทธาเช่นกันนะครับ
ค่ะ อืม
ชุดเครื่องสักการะบูชาเด้ออยู่ทางนี้เด้อ เป็นชุดน้ำแดงแล้วก็เป็นชุดดอกไม้ธูปธรรมดานะครับ พี่น้องมาแล้วถ้ายังไม่มีนะครับอยากจะกราบอยากจะไหว้อยากขอพรนะครับก็บูชาได้นะครับ
นี่แหละค่ะ หยอดตู้นะคะ ตามกำลังศรัทธา นี่เป็นแพนะคะ ล่องแพน้ำนะคะ ถ้าเกิดใครอยากล่องแพนะคะ ชมวิวเนาะ ตามลำน้ำพุงนะคะ ก็มาขึ้นเนาะ ติดต่อ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมนำแพออกนะคะ จะทานข้าวล่องน้ำพุงนะคะ ได้ ป่ะ เดี๋ยวไป เสี่ยงเซียมซี พร้อม จกลูกปิงปองนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ กับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อนิ่มมาจกให้นะคะ ค่ะ
เขียนชื่อเขียนที่อยู่
เดี๋ยวให้พ่อนิ่มนะคะ ล้วงนะคะลูกปิงปองนะคะ
จะได้ทำพิธีขอพรขอบารมีองค์ปู่พญาเต่างอยให้นะครับพี่น้องจะได้
พร้อมขอรางวัลที่หนึ่งเด้อว่าฉัน อ่ะสามตัวตรง
มีโชคมีลาภมีความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตในครอบครัวนะครับ
ลูกที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่ง เป็นเลขอะไร เจ็ด ลูกที่หนึ่ง เจ็ดนะคะ ลูกที่สอง สาม เจ็ดสาม
เอาหกตัวหมดเลยสามตัว
เอาสามตัว เจ็ดสาม อะไรเนี่ย โอ้โห เลขสวย เลขสวยมาก หืม นี่ แนวทางนะคะ เอฟ ซี แนวทางนำโชคนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดสามสองพ่อนิ่มนะคะ จับให้ เดี๋ยวสปานก็จะจับเหมือนกันนะคะ ล้วงขอพรแล้วนะคะ ลูกที่หนึ่ง สาม ลูกที่หนึ่ง สาม เอ้าทำไมตัวเดียวกับพ่อนิ่มเลย
อะไรล่ะ เดียวกันเหรอ
อันเดียวกัน
โอ้ อันเดียวกันก็รีบๆเลย
สาม โอ้ ผิดไปแต้มเดียว
แต้มเดียวบ่ถ้างั้นเป๊ะเลยใช่ไหม
ทำไมตัวเดียวกันเลย สามกับสอง สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
เดี๋ยวสาปันจะโยนเหรียญนะคะ ป้าบแล้วค่อย โยนไปทีละอันทีละอันไม่เหยเจ้าก็
ปึ๊บ
อ่าน
เอาแต่โชคกับลาภ
เออวางอะไร
ปลดหนี้
อ่าปลดหนี้ ปั้วบาทเดียวอ้ายเกือบ
ปลดหนี้และเข้าความรัก
เออ ข้าวแล้วออกมา โอ้พี่อ๋อยได้โชคแล้วบาทเดียว
อะไรตรงกลาง
เลยนะปู
เอาปลดหนี้ใหม่
<laughs> ว่างั้นแหละ ค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ